ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้อยู่กับบ่าวผู้คนสกลนะครับ นี่พี่น้องมาเจอของดีพี่น้อง นี่นี่นี่ผมเอาออกมา พี่น้องหูจักบ่นี่คือหยังนี่ซูมให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ นี่ครับของดีที่ผมตามหา มือไม้ผีกองกอยครับพี่น้องนี่เบิ่งใบเพิ่นเลยนี่ นี่เบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งคักๆนี่นี่ นี่ไม้มือผีกองกอยครับพี่น้องนี่สรรพคุณทางยาก็มีครับนี่นี่เด้อผมสิลอกออกให้เบิ่งพี่น้องนี่ เดี๋ยวเด้อ ลอกยากอยู่พี่น้องเลย นี่ นี่พี่น้องเฮาก็มาปอกเปลือกเพิ่นออก นี่พี่น้อง ไม้มือผีกองกอยพี่น้อง เห็นบ่ โฟกัสอยู่บ่ นี่พี่น้อง ไม้มือผีกองกอยนี่ใบของเพิ่นครับพี่น้อง นี่พี่น้องใบของเพิ่น ใบไม้มือผีกองกอย นี่พี่น้อง นี่นี่ นะครับอ่ะแต่กล้องถือถือ นี่พี่น้อง นี่คือต้นไม้มือผีกองกอยหรือว่า อ่าตามความเชื่อกับไม้มือลิงจังสันนะครับ พี่น้องโอ้คือมั่วแท้ นี่นะครับ นี่คือใบของเพิ่นนะครับ พี่น้อง นี่ ต้นพญามือลิงหรือต้นไม้มือผีกองกอยนะครับ นี่นะครับ มาเจอแล้ว นี่ น้ำต้นเพิ่นนี่สิเป็นเส้นๆคือมือเลยนะครับ นี่ โอ้ยกล่องบ่โฟกัสพี่น้อง นี่นี่ ต้นไม้มือผีกองกอยนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยว จังใดเดี๋ยวผมสิ มาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับ เนาะขอบพระคุณมากครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวผมสิมาดึงให้เบิ่งนะครับ ดึงยากครับพี่น้อง นี่ เป็นมือ พญามือลิง มือผีกองกอยนะครับ เพิ่นว่า นี่ เดี๋ยวจะปอกเปลือกออกให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง งามอยู่เลยครับ พี่น้อง หายากพร้อมครับถ่ายเพิ่นเบิ่งรวยพุ่นสุ่มเพิ่น โอ้ย บ่ลงมาพี่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันแกะเปลือกออกยากขนาด เด้อ ใส่ละผ้าเอาผ้ามานะ มีกลิ่นหอมพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นสมุนไพรพร้อมเพิ่นว่าครับ เป็น กันภูตผีปีศาจ ถ้าเฮาพกไปใส่มาใส่หั้นนะครับนี่ นะครับผมแกะได้ ให้เบิ่งได้ส่ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวเด้อ นี่พี่น้องนี่ ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งโลดนี่ นี่พี่น้อง ไม้พญามือลิงหรือ ไม้มือผีกองกอยนะครับนี่ งามครับสุดยอดมากนี่ใบของเพิ่นพี่น้อง เห็นใบเพิ่นบ่นี่ ใบเพิ่นสิเป็นสี่แสกห้าแสกจังสี่หน้าครับนี่ นี่ที่ผมตัดลงมานี่พี่น้องยังเอาบ่หมดอยู่พี่น้องเลย นี่มาเบิ่งอันต่อไปเลยนี่ นี่โอ้อันน้อยนี่ก็งามพี่น้องโอ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่ เพีย เพีย เห็นบ่ตากล้อง พี่พี่เบิ่งอันใหญ่เลยพี่น้องนี่ นี่นี่เบิ่งอันนี้เด้อ ดึงยากพี่น้องขออนุญาตเด้อ เพียพี่น้อง โอ้ยหักพร้อมมานี่ ไม่มือผีกองกอยพี่น้อง พี่พี่พี่ สิเอาออกมาให้เบิ้งพี่แกะเปลือกก่อนแป๊บนึง แม่น เพียพี่น้อง โอ้ย งาม งามอีหลี เพีย มาเบิ้งอันต่อไปพี่น้อง นี่อันนี้อันน้อยเนาะ เพีย เพียพี่น้อง เหลือแต่ไปแกะเปลือกออกพี่น้องนี่ใบเพิ่น นี่นะครับนี่ ส่วนที่ว่าไม้ของเพิ่นนี่ก็ เอาไปแกะ อันเฮ็ดปลัดคิกก็ได้ครับนี่ไม้นี่ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ ลาไปด้วยบรรยากาศ ต้น พญามือลิง